รัฐบาลหน่วยงานก็มีหน้าที่ปราบปรามเรื่องการพนันเหมือนกัน วันนี้ก็ยังมีคนแอบไปเล่นอยู่ ไม่มีใครทำได้สำเร็จคนเดียวหรอก
ผมเป็นเจรตำรวจชาติผมไม่ต้องเป็นผบ.ตร.หรอก บ่อนหมดแล้ว
ต่อให้100 นายกก็ทำไม่ได้ถ้าทุกคนไม่ร่วมมือกันนะ
แล้วทำไมพอผมเกษียณก็มีอีกนะ ผมอุตส่าห์ติดให้แล้ว
หรือถ้าใครที่ว่าเก่งกาจสามารถมันก็ไม่ได้ทั้งนั้นนะ
คุณประยุทธ์ทำอะไรมีอำนาจอยู่ในมือเป็นถึงนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
ผมไม่รับว่าผมเก่งที่สุดแต่ผมมีความตั้งใจมีอารมณ์บริสุทธิ์ที่จะทำทุกอย่างให้ได้
แล้วก็ที่สำคัญ ไม่เคยรับผิดอะไรเลย นะ
I believe I can.
ผมเป็นเจรตำรวจชาติผมไม่ต้องเป็นผบ.ตร.หรอก บ่อนหมดแล้ว นะพอประตูน้ำติดคุกจับทิ้งหมด200กว่าคนยึดรถ40กว่าคัน ปิดบ่อน บ่อนลอยฟ้าจับมา400กว่าคนหมดแล้วทำไมพอผมเกษียณก็มีอีก นะผมอุตส่าห์ติดให้แล้วก็มีอีก นะคุณประยุทธ์ตำแหน่งเลยแล้วผมตั้งเยอะ ตอนนั้นผมยังไม่ได้เป็นผบ.เลยผมยังปิดบ่อนได้หมดอ่ะ อิทธิพลเป็นไง กำนันเปาะอย่างเงี้ย ผมจับได้ ซื้อเสียงมากที่สุดจับมาที11 ล้านกว่า รัฐมนตรีผมจับไม่รู้กี่คนผมจับมาได้หมดคุณประยุทธ์ทำอะไรมีอำนาจอยู่ในมือเป็นถึงนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยปล่อยให้มีการกระทำผิดกฎหมายแล้วก็ที่สำคัญ ไม่เคยรับผิดอะไรเลย นะมีบ่อนเยอะแยะเอาเราไม่ต้องไปเอา ก่อนหน้านี้เอาปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นนะ ถามว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย มีบ่อนมีฆ่ากันตายในบ่อนไหมผู้ประยุทธ์ทำอะไร อันนั้นสาหัสหนักหนาสาหัสยิ่งกว่านะฆ่ากันตายในบ่อนจริงไหมตำรวจตายด้วย แล้วอะไรอ่ะ นะผู้บัญชาการก็ยังอยู่ที่เดิมหมายความว่าไงใครคุมบ่อนใครรับประโยชน์จากบ่อน ตอนนี้มีบ่อนหมด ทั่วภาคตะวันออก เห็นเขาเล่าลือกันว่าไอ้พลตำรวจโทจอเนี่ย นะ เป็น ปัจจุบันเนี่ยพอก่อนเกษียณ3 เดือนก็ให้แต่งตั้งไปเป็นสวซะ ไอ้นี่เป็นมือหาเงินให้มือแต่งตั้ง แต่ก่อนตอนคุณประวิตรคุมเนี่ยนะ เรื่องแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจนะ ซื้อก็น่าดู ใช่ไหมแล้วเมื่อมีบ่อนเกิดขึ้นเนี่ยเฮ้ยคุณประวิตรก็ต้องรับผิดชอบดิตอนนี้คุณประวิตรไม่ได้คุมตำรวจแล้วคุณประยุทธ์คุม อาจจะไม่มีข่าวคุณประยุทธ์แต่ว่ามีนายพลจอจาน นะ ที่เอา นักเล่นพระ หาพระสมเด็จไปให้เนี่ยนะ แล้วก็ได้ความไว้วางใจ ให้ดูแล จัดการ เรื่องแต่งตั้งอะไรต่างๆเหล่านี้นะผบ.ตร.ไม่มีสิทธิ์หรอก แม้จะแต่งตั้งใครก็ต้องโผนี้เท่านั้นมีวางตัวกัน นะบ่อนก็เกิด ไม่เหมือนผมสมัยผมนี่ท่านนายกสุรยุทธ์ไม่เคยเข้ามาก้าวก่ายเป็นอิสระของผมผมบริหารคนผมรู้จักคนตำรวจไหนดีเลยผมแต่งตั้งไปตามนั้นถูกไหมเพราะฉะนั้นบ้านเมืองมันก็เรียบร้อยไอ้บ่อนเบิร์นเข้าประเด็นมันก็ไม่มีแต่เนี่ยเมื่อคุณปล่อยอย่างนี้มันก็มี นะแล้วคุณรับผิดชอบอะไร คุณจะมาแบบเดิมๆนะย้ายห้าเสือลงพัก ไม่มีทางหรอก นะ บ่อนใหญ่เนี่ยตำรวจโรงพักมันจะจับได้เลยตำรวจโรงพักมันมี100 คนมันจะจับบ่อนได้ไง นะแล้วมันอยู่กับบ่อนก็พูดจริงบ่อนก็จ่ายเงินให้มันบ้างนะ จับไม่ได้เราข่าวรั่วหมดบก.ยังทำยากเลย นะ มันต้องระดับกองบัญชาการขึ้นไป นะครับนะนี่ก็ทำไม่ได้นะ แล้วเป็นไง
หน่วยงานก็มีหน้าที่ปราบปรามเรื่องการพนันเหมือนกัน วันนี้ก็ยังมีคนแอบไปเล่นอยู่ ไม่มีใครทำได้สำเร็จคนเดียวหรอก
ผมเป็นเจรตำรวจชาติผมไม่ต้องเป็นผบ.ตร.หรอก บอลหมดแล้ว
ต่อให้100 นายกก็ทำไม่ได้ถ้าทุกคนไม่ร่วมมือกันนะ
แล้วทำไมพอผมเกษียณก็มีอีกนะ ผมสาบดินให้แล้ว
หรือถ้าใครที่ว่าเก่งกาจสามารถมันก็ไม่ได้ทั้งนั้นนะ
คุณประยุทธ์ทำอะไรมีอำนาจอยู่ในมือเป็นถึงนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
ผมไม่รับว่าผมเก่งที่สุดแต่ผมมีความตั้งใจมีอารมณ์บริสุทธิ์ที่จะทำทุกอย่างให้ได้
แล้วก็ที่สำคัญ ไม่เคยรับผิดอะไรเลย นะ
I believe I can.